สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Let it be กับวันนี้บอมค่ะ
บีมครับ
วันนี้บีมจะมาพาทำอะไรครับ
จะมาพาทำยำขนมจีนใส่ปลาร้าครับ
โอ้เมนูปลาร้าเนี่ยต้องให้เฮียบีมเลยเพราะเป็นของโปรดของเฮียบีมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า วัตถุดิบมีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้จะมีข่า มีตะไคร้ มีใบหม่อน สับปะรด ใบมะกรูด น้ำตาล และที่ขาดไม่ได้ของเราคือปลาร้าวันนี้ใช้ยี่ห้อของพี่หม่ำ น้ำเปล่า พริกป่น
พริกป่น
แล้วก็พริกสด ตัวนี้แคบหมู หมูยอลวกนะคะ แล้วก็ขนมจีน ตรงนี้คือผักตามที่ชอบ วันนี้เรามีหลายอย่างเลยทีเดียว ก็คือเป็นเมนเป็นผักที่เราอ่ะชอบแล้วก็ทานได้อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ
อ่ะเฮียบีมเปิดเตาเลยครับ วันนี้ปลาร้าที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้หนึ่งขวดเต็มๆก็คือสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนาะ วันนี้เลือกใช้ของพี่หม่ำเขาเพราะว่ารสชาติเขาก็กลมกล่อม ใส่ไปเลยจ้าหนึ่งขวดเต็มๆ
อย่างเยอะ
อืม เยอะไหมเยอะเหมือนกัน แล้วก็น้ำเราใส่ประมาณสัก หนึ่งแก้ว ก็ใส่ลงไปในขวดก่อน จะได้คนๆเอาน้ำปลาร้าออกมาให้หมดเลยน้ำที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ยแล้วแต่ว่าเราต้องการความเข้มข้นของตัวปลาร้ามากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็ใส่เข้าไปของเราประมาณเนี่ยกำลังรสชาติกลมกล่อมกำลังดีอ่ะให้บีมคนให้เข้ากัน เติมน้ำตาลไปตัดนิดนึงนะคะ ใส่หมดเลยแล้วกันอืม หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวของ สับปะรดลงไป ใส่ตัวของข่าแล้วก็ตะไคร้ ใบมะกรูด และตัวนี้คือใบหม่อนก็คือกลัวว่าจะไม่รู้ว่าใบหม่อนเป็นแบบไหนก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดูเลยเนี่ยคือใบหม่อน ซึ่ง ปลูกอยู่หลังบ้าน นี่ใส่เข้าไป อ่าให้บีมเอาคนจนมันเดือดเนาะแล้วเราก็ค่อย มากรองอีกทีหนึ่ง อืมกลิ่นปลาร้า น่าอร่อยแต่ว่าถือว่ากลิ่นปลาร้านี้ถือว่าโอเคนะ ตัวนี้นะคะเวลาเราต้มไปแล้วเนี่ยก็คือต้มให้ให้เหมือนกลิ่นสมุนไพรต่างๆของเรารวมถึงสับปะรดด้วยเนี่ยก็คือว่าให้กลิ่นหรือว่ารสชาติของมันเนี่ยออกมาแล้วเราก็ค่อยปิดไฟกลิ่นของน้ำปลาร้ามันก็จะมีความหอมของสมุนไพรที่เราใส่ลงไปด้วย เดี๋ยวเรามาประกอบตัวของยำขนมจีนกันเลยดีกว่า ใส่สักกี่ช้อนดี
สามช้อนครับ
ใส่พริกสักหน่อยอ่ะ อืม อืมอ่ะต่อไปเราใส่ตัวของขนมจีนลงไป ฟืบ สองหัวแล้วกัน ฟืบอืม นี่ให้มันคลุกเคล้าทุกอนูของ ของขนมจีนหลังจากนั้นเราก็มาใส่หมูยอกันเลย ใส่เป็นเน้นๆกันไปเลย แล้วก็ใส่ผัก ตามที่ชอบ จุดนี้จะเป็นตัว ถั่วฝักยาว ต้นหอม เนาะอันนี้เป็นตัว สะระแหน่ นี่โหระพา ผักชีลาว แล้วก็ แตงกวา ก็ใส่เยอะหน่อย มะตูมแขกอ่ะมะตูมแขกแล้วก็ตัวนี้ก็คือผักแต้วโอ้นี่ก็คือเครื่องเยอะพอละ เดี๋ยวมาชิมก่อนดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงอ่ะให้บีม
อือ อร่อยอร่อยอร่อยครับ
อืมรสชาติใช้ได้เนาะ งั้นเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันดูสิ ต้องโรยตัวของแคบหมูด้วยนี่ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยบีม หลังจากเราทำเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดสำหรับใครที่รู้สึกว่ามันจะเผ็ดเกินไปกลัวจะร้อนท้องเนี่ยเราเป็นทานไข่ต้มเพิ่มเติมได้นี่ เราก็เป็นการให้เด็กๆเขาทานไข่ต้มพร้อมด้วยนี่ได้และเมนูนี้ยำขนมจีน
ใส่ปลาร้าครับ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยเนี่ย อืม เข้ากันมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบกินผักบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยอร่อยเพราะเรากินผักอันนี้กินมาผสมรวมกันตามด้วยแคบหมู อร่อยเลยเนาะส่วนของน้ำปลาร้าทำทีเดียวปรุงทีเดียวคราวนี้อยากทานมื้อไหนก็ได้หมดใครชอบก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ
และฝากช่อง Let it be เราด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
วันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย มากินเลยบีม